อาจารย์ฉลองรัฐ เกษมสุขประการ อดีตพนักงานธกส ผันตัวเองสู่วงการขายตรงในฐานะวิทยากรฝีมือขั้นเทพ ประสบการณ์สร้างสรรค์งานฝึกอบรมบริษัทขายตรงชั้นนำหลายบริษัท ถนัดเทรนนิ่งในเรื่องของการทำขายตรงให้ประสบความสำเร็จ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ หลักสูตรวิทยากรพิธีกร เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ประสบความสำเร็จหลายท่านในวงการขายตรง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ประจำสโมสรพลังรมิตา มุ่งมั่นสร้างสรรค์ทีมงานที่ปากเซ สปป.ลาว เพื่อพิสูจน์ตนเอง จนประสบความสำเร็จอย่างสวยงาม